มาดูอุปกรณ์ทำไข่ออนเซ็นไง ที่ขาดไม่ได้คือถุง เราทำกับถุง อันนี้มันเป็นถุงร้อนนะ ห้าคูณแปด ถุงร้อนยางวงไข่ ทำกินสองฟอง ทำสองฟอง กินสี่ฟอง ทำสี่ฟอง ไม่ต้องทำให้เหลือจ้ะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนกาโบราณอย่างเงี้ยจ้ะ นี่แหละวิธีทำไข่ออนเซ็น ใส่พวกหม้อ พวกถ้วย พวกอะไรไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ ต้องต้องใส่ถุงมันเก็บความร้อนได้ดี เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบไหน วิธีทำไข่ออนเซ็นจ้ะ วันนี้เรามาทำไข่ออนเซ็นกันทำแบบว่า จับเวลากันเลย วันนี้จับเวลากันเลยนะ ว่าใช้เวลากี่นาที ที่ทำทำที่กินให้ดูอะไรนั้นไม่เคยจับเวลาจ้ะ อุปกรณ์ก็มี ถุง แล้วใส่ไข่อย่างนี้จ้ะ ถุงยางวงไข่ เราต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนร้อนจัดอะเราใส่น้ำเลย เอาน้ำมาใส่เลยจ้ะ ขอผ้าหน่อยดีร้อนจังเลย ต้มกับกาโบราณ นี่กาโบราณเด้อ นั่นดู ลูกควันขโมงจงจริง เอาใส่เลยจ้ะ ใส่ให้เดี๋ยวจับเวลาเลย เนี่ยใส่ประมาณนี้ ใส่ถุงดีที่สุด ทำไข่ออนเซ็นเนี่ย มันเก็บความร้อนได้ดี แล้วก็ยางวงมัดด้วยเลยจ้ะ เอายางยางวงมัดด้วยเลย ร้อนมากนะเธอ ฉันจะบอกให้ ยางวงมัดไว้ โอ้โห เสียงดังฟังชัดเลยล่ะ เนี่ย ไว้อย่างนี้จ้ะ ว่ากี่นาทีนะ กี่นาทีนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า ว่าใช้เวลากี่นาที ยี่สิบนาทีนะ ดูกันว่าแบบไหน ยี่สิบนาที ยี่สิบหรือยี่สิบ ยี่สิบนาที ดูดู ดูก่อนว่ายี่สิบนาทีประมาณไหนนะ ถ้าไม่นั่นเยอะเรา โอ้ยสวยพอดีเลยจ้ะ สวยพอดียี่สิบนาทีจ้ะ เป็นไข่ออนเซ็นสวยมาก แต่ต้องใส่ถุงอย่างนี้นะจ๊ะ มันจะเก็บความร้อนได้ดี ยี่สิบนาทีจ้า เนี่ยทำก็ไม่ไม่เคยจับเวลา เอาวันนี้จับดูให้เป็นสูตรเลยสิ แน่นอนมากมากมากสวยมากมากจ้า สวยมาก ตามด้วย พริกไทย ตามด้วย ซอสปรุงรสไอไอซอสปรุงรสก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้ สุเอแม็กกี้อะไรก็ได้นะ แต่นี่ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ไม่เยอะ เพราะว่าสาไม่ไม่ไม่ค่อยกินเค็มเท่าไหร่ เสร็จ ตามด้วยกาแฟจ้า กินกาแฟ เช้าเช้า ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นช้อนชาก็ประมาณสองช้อนชา เพราะสากิน กินกาแฟที่ขม ขมมาก นี่คือชุดกาแฟของสาเช้านี้นะจ้า ใส่น้ำร้อน ต้มแบบกาโบราณ เดี๋ยวให้ดูกา นี่ไง กาโบราณแบบนี้จ้ะ ใส่น้ำร้อนเลยจ้ะ ใส่ ใส่ น้ำผึ้งรวง ที่บ้านก็กินดีหน่อย ที่ตลาดก็กินอย่างนั้นเนี่ย อะไรอะไรก็กิน หนึ่งช้อนจ้ะ น้ำผึ้งรวง จะซื้อไว้ปีละเยอะๆ ไว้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 กินกับกาแฟ ช้อนน่าสงสารใหญ่แรง เอาเปลี่ยนไป นี่แหละค่ะ อาหาร กาแฟไข่ออนเซ็นของสาอาหารใต้และเธอ ทำตามสูตรสาได้เลยนะ ไข่ออนเซ็นเนี่ย ทำตามตามสูตรของสาได้เลย ต้มน้ำร้อนให้เดือดและใส่ถุงเหมือนที่สาทำให้ดูเลยจ้ะ ยี่สิบนาทีเป็นไข่ออนเซ็นเลยจ้ะ ใครเข้ามาช่องสาแล้ว สาฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ช่องสาอาหารใต้ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ